ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ โดนเต็มเยี่ยมตุ้มต้นแน่ดู ลาละลายฝีแบบขนาดได้ที่สองยังโดนปล่อยออกงง ฮาริยาราปตอริโตยเอาเรื่อง ของจริงเนาะ carry ไหวไหม โอ้ไม่ได้ล้านะผมฝีมือล้วนๆ carry แบบ damage ไม่พอไง ต้องให้ไม่ได้อยู่นะ
With you I don't ever feel calm. I could feel
นั่นนอนนั่นนอนโคตรแม่นอ่ะจังหวะเล่นเอลสูมาตึงอ่ะจะเจ๊ทุกคนเล่นเอลสูมาอย่างตึง
You don't ever wanna give me
ก็ปิดสาแม่งเลยกลัวเฮียอะไรอ่ะโหระดับนี้ แล้วมันมวยหมู่อยู่แล้วเฮ้ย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 อยาอยาอยา
evil voodoo. Got me coming
เฮ้ยอุตส่าห์จะปล่อยตายเชี่ยแม่งโหดเกิน ไอ้เชี่ยผิดแผน โอ้
I got issues in
อ่าได้นะได้นะ
my bed, but you keep me on red. Oh.
อาจจะมันจะกระโดดเซอร์ ไม่มีล้างไม่มีล้างลาละ แมนแมนมันแมนเฮ้ยทำอะไรอะ carry โอ้ไม่ช่วยทำมาหากินเลยมัวแต่ตีคีบ้าเล่นเป็นเนี่ย เฮ้ยจะมาตัวเสืออะไรจะมาตัวเยอะเนี่ยจะมาซ้ำกันเจ้าสมสองเจ้าสองเนาะ ดึงอย่างแม่เลยดึงอย่างแม่เลย มาดิมาดิมาดิเอาจะมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่นี่เอาดิเอาดิเอาดิ อย่าให้ดึงนะอย่าให้ดึงนะเฮ้ยระวังมันมีของ เฮ้ยโอ้ของแท้ว่ะตีป้อมตีป้อมเร็ว คีหมดแล้วคีหมดแล้ว เกโบ มัดปืนกล ยางยืด ทำไรอ่ะ มัดปืนกล ยางยืดโอ้โห พอดีเป๊ะเลยไม่ตาย
I wish you loved me like I love you, it's
โอ้โหโคตรแรงเลยอ่ะมันล้างมันล้างมันล้าง พี่โอกาสดึงโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ มายืนยางยืด มัดปืนกลยางยืดยางยืดเลยยืดไม่หยุดแล้ว ยืด ยืดให้สุดเลย หมัดปืนกลอย่างยืด
สนใจเติมเกมทักเพจเทนกุตี้ช็อปหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับ เติมผ่าน OpenID ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการโกงแน่นอน ทักไปได้เลยนะครับ
ติครับผมปกติครับผมปกติดีมาก สี่สิบอะไรเนี่ยสี่สิบครึ่ง ฮาร์ฟฮาร์ฟคาวของใครอ่ะขอให้เข้าโอ๊ตเหรอโหหนักเกิน ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ โดนเต็มเต็มเยี่ยมตุ้มต้นแน่ดู ลาละลายฝีแบบขนาดได้ที่สองยังโดนปล่อยออกงง
กลาง
ฮาริยาราปตอริโตยเอาเรื่อง ของจริงเนาะ carry ไหวไหม โอ้ไม่ได้ล้านะผมฝีมือล้วนๆ carry แบบ damage ไม่พอไง
ผม
ต้องให้ไม่ได้อยู่นะ
หลอดเนี่ย ผมยกผมยกผมยกให้ละ
นั่นนั่นนอนนั่นนั่นนอนโคตรแม่นอ่ะจังหวะเล่นเอลสูมาตึงอ่ะจัดเจ๊ทุกคนผมเล่นเอลสูมาอย่างตึง
นี่มันเอามันเอาเอนโซสุดเลยว่ะ แต่มันคุ้มนะน่ะเอาจริง เพื่อดีทีนวัน
ไฮยาสมกันเซนซอยสมกันเด
ไม่ครับ
จะไปเจ้าสฟิกเกอร์เลยฟิกเกอร์โคตรแม่นนะแม่นเกินลมของแท้
อะไรของมัน
เริ่มของ ก็ปิดสาแม่งเลยกลัวเฮียอะไรอ่ะโหระดับนี้ แล้วมันมวยหมู่อยู่แล้วเฮ้ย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 อยาอยาอยา เฮ้ยอุตส่าห์จะปล่อยตายเชี่ยแม่งโหดเกิน <laughs> ไอ้เชี่ยผิดแผน โอ้ผิดแผนจัด มามามาเดี๋ยวให้ค่าแบบ
พี่เทนพี่เทนดึงยอนพี่เทนดึงยอน
โหดโหด เฮ้ย flicker ไอ้เชี่ยเฮ้ยเทล flicker เลยอ่ะเฮ้ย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 ผิดแผนผิดแผน อันนี้ผิดแผนจริง โอ้โหเขาได้เขาแบบว่าผิดคาดอ่ะผิดคาดเกินผิดคาดเกิน
ผมไม่อยู่เลยดี
อ่าได้นะได้นะ
เลยคนป่วยจอย
อาจจะมันจะกระโดด ไม่มีล้างไม่มีล้างลาละ แมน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 เฮ้ยทำอะไรอะ carry โอ้ไม่ช่วยทำมาหากินเลยมัวแต่ตีคีบ้าเล่นเป็นไหมเนี่ย เฮ้ยจะมาตัวเสือกอะไรจะมาตัวยอรเนี่ยจะมาซ้ำกันเจ้าสมสองจะสองอย่าง
มาเอเลี่ยนอีกแล้ว
ดึงอย่างแม่เลยดึงอย่างแม่เลย เดี๋ยวมาดิมาดิเอาจะมาจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่นี่เอาดิเอาดิเอาดิ อย่าให้ดึงนะอย่าให้ดึงนะเฮ้ยระวังมันมีของ เฮ้ยโอ้ของแท้ว่ะตีป้อมตีป้อมเร็ว คีบหมดแล้วคีบหมดแล้วเลนล่างต่อไปตีป้อมต่อไป อย่าหยุดตี เอาเลนล่างเหรอ เฮ้ยเกือบโดนแค่นี้ตีป้อมเลยครับเฮ้ยโดนดูโดนดูเข้าศูนย์กลางโอ้โหเจ็บจัดเลย แค่นี้ตีป้อมดี ตีป้อม โอ้ย เล่นเป็นไหมเนี่ยไม่ตีป้อมเลยอ่ะ ถ้าสมมติเราไม่กดเราจริงๆเกมเนี่ยมีสูตรเพิ่มเลือดทุกคนคือเราไม่จำเป็นต้อง
พี่พี่ดึงไม้หน่อย้
โอ เขาโอ๊ต
พี่ที่คาดหวังกับพี่อะผมผมผิดเอง
เฮ้ยชิบหายแล้วเรากำลังจะแย่ พี่ดูสองเขาว่าพี่ดูสอง พี่ดูดมาให้โอเค
ไหวไหวไหวไม่ไหวอย่างงี้ โอ้ skill สองอย่างสั้นนะลินน่ะ
เอออย่าล้าอย่าล้าโอ้โหเอ้ย มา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 เขาโอ้มาเนี่ยนี่จะดึงให้พี่จะดึงให้เอาไหมเนี่ย
เอาอะไรโอ้สภาพที่ดึงเมื่อกี้ผมแบบไม่คาดหวังแล้ว
ดูดูดูเองดูซะก่อนเองดูซะก่อนเองอย่าเพิ่งคาดหวังถ้าเองไม่ได้หวังคาดหวังนี่ดู
รีบจบเลยหรือจะเอาดาครับ
นี่ดึง
ขอโทษครับผมขอโทษครับผม
<laughs> ดึงดักอนาคต เขาเรียกว่าโซ่อนาคต เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ เย้ วู้ฮู้ วู้ฮู้ โซ่อนาคต
เหลือที่หมายแบบ
อย่างเติงอย่างเติง เฮ้ยพี่ดูสองพี่ดูสองสยองเกิม
เฮ้ยขอให้ทีมเราตายดิตายให้หมดเลย
ฮ่าฮู้ ไปแล้ว ตายเลยตายบูไวตายเลยอ้าวตายเลย โอ้รอดได้ไงวะผิดแผนเลยนะ
บูวายไม่ตายอ่ะ
เออผิดแผนเกิน
เออ
ไม่อยู่ในแผนเลยอ่ะอย่างเงี้ยผิดแผนจริง
จริงๆผมว่า
มาทำอะไรอยู่ในใจบ้านนาระนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา ตอนจะไปไม่ลา โอ้ลาดาผมทำไมบูวายอย่าลาดมังกรผม ขอร้องอย่าทำแบบนั้นเลยเฮ้ยโหแรงจริงเขาออกของอะไรวะน่ะ ใช่ออกงี้แล้วแรงเหรอแรงจัดเลยอะ
มันปกติของเทลหรือเปล่าวะ
เกินจะไปไม่ลาเหมือนแนว ว่าแก้วบวัน แต่กูเมืองหลวงไม่หาเมืองนั่น
ปกติไม่ได้เทลไม่แรงพวกพี่ไม่เกิด
ไปหาข้างหน้าจะจากโอ้โหว้าวแดกเลยกู
โอ้ยสามตัวดึงไม่โดนโอ้ โอ้คนไทยโอ้
คนจะไปไม่รอ เจอผม มัดปืนกล ยางยืด ทำอะไรอ่ะ มัดปืนกล ยางยืดโอ้โห พอดีเป๊ะเลยไม่ตาย
มันล้างพี่เลยเมื่อกี้
โหโคตรแรงเลยอ่ะ มันล้างมันล้างมันล้าง พี่โอกาสดึงโดนร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ายืนยางยืด มัดปืนกลยางยืดยางยืดเลยยืดไม่หยุดแล้ว ยืด ยืดให้สุดเลย
ผมผมผม
บัตรปืนกลอย่างยืด ยืดให้สุดไปเลย
เออไอ้
บัตรปืนกล อย่างยืด
เออ
<laughs> ได้คลิปอันนี้ได้คลิปเลย
เออก็ล้าเกินช็อตโชว์ผมแม่งก็ล้าดิเหี้ย
ไม่ต้องหรอกคลิปนี้พี่จะลงช่องหลักเลยนี่
นี่ผมกำลังจะโชว์
ขออนุญาตไปตัดก่อนแล้วกันนะครับ เข้าโอ๊ตไม่ไหวนะจริงเข้าโอ๊ตต้องฝึกเยอะนะครับ
สภาพ
ขอ เอ็ม วี พี แล้วเฮ้ยแล้วผมได้ เอ็ม วี พี จริง
ใช่เหรอ
ไม่ได้ไหวเชียเหรียญทองอ่ะ
โอ้สภาพโอ้ โหคนดูอีกแล้วเบื่อ
แม่งเอ้ยเอาโทษทีทุกคนเผลอตัวไปหน่อย ปูวายมันได้ได้ไงวะ มันเล่นตัวอะไรก็โหดแครี่อ่ะไอ้เชี่ยมันใช่วะโห แม่ย้อยส์ มันเล่นยังไงให้มันได้อย่างงี้วะเฮ้ย